โอเคเพื่อนๆนะคะ ติ้งนะคะวาร์ปมาตรงนี้ตอนนี้หลังจากขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ เอมี่ก็จะพามาชมนะคะ เมืองที่ชื่อว่า Meteora นะคะ อันนี้จะเป็นภูเขาหินปูนหมดเลยนะคะ นี่คือหนึ่งในโบสถ์นะคะเรียกบอกว่าโบสถ์อยู่กลางป่านะคะ แล้วก็อยู่ในบนเขาซึ่งแปลกประหลาดมากใช่ไหมคะ เพราะคิดว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาสร้างโบสถ์อย่างนี้ได้ยังไงเนาะ อันนี้เราก็ทึ่งในความสามารถของคนโบราณเนาะ อันนี้ค่ะจะเป็นวิวรอบๆนะคะ นี่ก็คือหนึ่งในโบสถ์นะคะ ตัวนี้ค่ะก็หนึ่งในโบสถ์ที่มีชื่อเสียงนะคะวาโปเร่นะคะที่นี่นะคะ มีทั้งหมดอยู่หกโบสถ์ด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่ในค่ะเทือกเขาหินปูนเต็มไปหมดเลย แล้วที่นี่นะคะ Meteora เนี่ยนั่งรถไฟมาสี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ต่อด้วยมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาจากบนเขาเนี่ยใช้เวลาเดินทางทั้งหมดสี่ชั่วโมงครึ่ง <laughs> ค่อนข้างยาวนานทีเดียวค่ะ แต่ว่านะคะก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ ที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยวงการยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกนะ แถมนะคะมีอะไรที่น่าสนใจอันคือเจมส์บอนด์นะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ที่นี่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่หนึ่งในเอ่อเขาเรียกว่าพลาดไม่ได้ถ้าใครมาเอเธนส์นะคะเราอาจจะนั่งรถไกลนิดนึงนะคะ แต่มันก็คุ้มค่าที่สุดนะคะในการมาเที่ยวชมนะคะ เดี๋ยวตามไปต่อนะว่าโบสถ์ที่เอมี่จะพาไปชมเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนตามกันเลยค่ะ นั่นก็คืออีกหลังหนึ่งนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้เราจะมาหลังนี้นะคะ อุ้ยมีทุนนู้นอีก <laughs> มีทั้งหักมีทั้งหมดหกเอ่อโบสถ์นะคะ มีอยู่หกที่ด้วยกัน และนี่ก็จะเป็น สะพานเหล็กข้ามไป อู้ดูข้างล่างก่อน นึกว่าตัวเองมาถ่ายหนังนะเนี่ย หนังจีน <laughs> นะคะ แต่ว่านี่คือที่กรีซนะคะ คุ้มค่าทีเดียวค่ะ นั่งรถไฟมาไกลมากแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มาเจอที่สวยๆงามแบบนี้นะคะ รู้สึกชื่นใจมาก ซีเวียนำไปก่อนแล้วนะคะนี่
Έχει πλάκα να μην φύγαν τίποτα εκεί.
Το ξέρω, κορίτσι μου χρυσό.
Έχει πλάκα να μην φύγαν τίποτα πέρα. Πέρα εκεί είναι τα.
โอ้โห ดูเลยค่ะ เราต้องเดินไต่เขาขึ้นไปข้างบน โอ้ย เห็นธงชาติกรีกข้างบนไหมคะ สูงๆ เอมี่สู้ๆ fighting โอเค ตัดภาพมาทางนี้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ อยู่รอบๆเหนื่อยมากเลย แต่ก็ต้องสู้นะคะข้างหลังนู่นว้ายอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอเคค่ะ ตามกันมาเลย ข้างบนนี้ ในที่สุด <laughs> เอมี่ก็ไต่เขามาสำเร็จจนได้ค่ะเหนื่อยมากเลย แต่ว่าดูสิคะความงามของโบสถ์ สวยงามมาก สดชื่นร่มรื่นที่สุดค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ส่วนใหญ่ก็คือต่างชาติหมดเลยนะคะ จะมีทัวร์พามาเนาะจากกรุงเอเธนส์เนี่ยก็จะมีทัวร์มา แต่ว่าเราเลือกมาแบบพิเศษหน่อย เรามาเองแล้วก็เช่ามอเตอร์ไซค์เอ้ยมาเลยนะคะนี่ อู้ ดูสิคะบ้านเมืองข้างล่างอยู่ลิบๆนู่นนะคะ สวยงามมาก นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอมี่มาอยู่สวนของ ที่จะเป็นรถลากนะคะเขาเรียกว่าส่งของเสบียงนะคะ ตะกี้รถอะค่ะอยู่ในตู้นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสมัยโบราณเนาะ อันนี้คือสมัยโบราณ โบราณก็จะนี่ค่ะ ก็จะเป็นการหมุนขึ้นมา หมุนมาหมุนมาเรื่อยๆนะคะในการรับส่งของเพราะว่าด้านล่างเนี่ย ก็เอาไว้ ขนของนะคะ แต่ปัจจุบันก็มีเหมือนสถานีตรงนั้นแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆตรงนี้ ก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ พวกเสบียงต่างๆ แล้วนั่นก็บทอีกหลังนึงนะคะ โอ้เยอะมากเลยทีเดียวก็ให้น่าชมสนใจ เดี๋ยวไปดูต่อนะคะ ว่าเอมี่จะพาไปที่ไหนต่อเนาะ ภายในโบสถ์นะคะ ก็มีที่เก็บไวน์ด้วย นี่ ตรงนี้นะคะ สมัยก่อนนะคะ พระ ก็จะมีที่เก็บไวน์ไว้สำหรับทานกันเองนะคะ นี่ก็คือที่เก็บไวน์สมัยก่อนเป็นแบบนี้นะคะ โอ้โหจุได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ กลิ่นไม้ยังแบบกรุ่นอยู่เลยนะคะกลิ่นแอลกอฮอล์ก็ยังมีติดอยู่เลย อันนี้คือสมัยก่อนที่ที่เก็บของเขานะคะ เป็นห้องเก็บโดยเฉพาะเลย ถัดมาออกมาอยู่ด้านนอกค่ะ ก็จะเป็นวิว นี่ก็ธงชาติกรีซนะคะ แล้วก็นี่เป็นวิวสวยๆนะคะ ด้านนอก อันนี้โดยรอบนะคะ และแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งที่เรามานะคะ จุดชมวิวค่อนข้างจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะคะว่าต้องไต่เขามา แล้วนี่ค่ะ ไม่ใช่แกรนด์แคนยอนนะคะเพื่อนๆ นี่คือ Meteora ที่ประเทศกรีซนะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่เราก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะคะมาถ่ายรูปกันในวิวตรงจุดสูงเนาะ โอเคเห็นไหมคะ แล้วโบสถ์ข้างล่างนี่ ก็มีอีกตรงนี้สวยงามมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะไกลรีบๆโน่นนะโบสถ์ตะกี้ที่เราไปเที่ยวกันมานะคะ สวยมาก โอ้โห มาดาม มาดามถ่ายรูปแต่ว่าโอเคเลยนะ รีวิวได้อะไรได้นะคะ สวยงามที่สุดเลยค่ะ นะคะ มีน้องนะคะ เขามาเล่นโดรนด้วย โห รับรองว่าถ้าใช้โดรนเล่นดูนะคะ วิวต้องสวยกว่านี้มากๆเลยทีเดียว นี่ขนาดแบบรูปธรรมดายังสวยขนาดนี้นะคะ โอ้โห ภาพถ่ายด้วยโดรนจะเจ๋งขนาดไหนเนาะ จริงๆก็อยากขอดูเขาเหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เกรงใจ <laughs> สวยมาก โหสีค่อยๆไต่ลงไปเห็นไหมคะ แล้วความลำบากของเราต้องไต่ลงไปนะคะ แล้วก็นู่นค่ะ เราต้องเดินไปทางนู้นนะคะ นี่ adventure ที่สุดมาวันนี้